ครับ สวัสดีครับ ชื่อนายอนันต์หมินแดงนะครับ ชื่อเล่นชื่อตุมตามนะครับ มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของบางมดนั่นเองนะครับ ก็ผมเองก็เข้ามาฝึกงานที่ไซเทคนะครับ ที่ไซเทคนี่ก็มีงานให้ฝึกมากมายหลายรูปแบบเลยนะครับ ที่ผมได้รับผิดชอบนะครับ ก็มีเรื่องของการแก้ไข iOS application มีการใช้ CMS Magento มีการเข้าไปแก้ไขการตรวจสอบช่องโหว่ของระบบเซิร์ฟเวอร์นะครับ มีโปรเจกต์ใหญ่ๆหลายโปรเจกต์เลยให้เราได้ทดลองกันนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีงานเบ็ดเตล็ดเช่นงาน Presentation งานการฝึกประสานงาน การพูดคุยโทรศัพท์ส่งอีเมล ซึ่งบางทีเราอาจจะมองว่างานพวกนี้แม่งเป็นแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆว่ะทำไมเราต้องมาฝึกด้วยวะ แต่ในสำหรับมุมมองของผมนะครับ คือสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า skill ในการติดต่อประสานงานกับคน ซึ่งหากเราได้ตรงนี้กลับไปนับว่าเป็นประโยชน์กับเรามากนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของการฝึกงานครั้งนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของการฝึกพัฒนาตนเอง ในเรื่องของการปรับตัวเข้ากับสังคมมากกว่านะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะไปทำงานที่ใดก็แล้วแต่ต่อให้เก่งแค่ไหนถ้าเกิดเราไม่รู้จักที่จะปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองให้เข้ากับสังคมก็คงจะอยู่ได้ลำบากนะครับ อันนี้ก็เป็นทักษะที่ได้จากที่นี่ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ส่วนที่เรื่องต่อไปนะครับก็คือความประทับใจของการที่มาฝึกงานที่นี่นะครับ สิ่งที่ผมคิดว่าประทับใจมากที่สุดก็คือ การที่พี่ที่ดูแลเราเนี่ยเอาใจใส่ดูแลเรื่องความเป็นอยู่ของเราเป็นอย่างดีนะครับ ที่นี่มีเรื่องสวัสดิการเรื่องที่พักเรื่องอาหารให้เรา แทบจะบอกว่า ถ้าเกิด 24 ชั่วโมงอยู่ที่นี่ได้ ก็ได้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องที่2ก็คือเพื่อนร่วมงาน คือผมตอนที่มาฝึกงานที่เนี่ยผมเริ่มฝึกตั้งแต่มิถุนายน แล้วพอมีเพื่อนเข้ามาร่วมฝึกงานเนี่ยตอนที่ผมเข้ามาที่แรกเนี่ยยังไม่มีเพื่อนมาอยู่เลยตอนนั้น เป็นช่วงที่เขาเพิ่งฝึกเสร็จกัน แล้วก็ จะฝึกเสร็จก็ช่วงประมาณปลายกรกฎาคมเพื่อนก็เพิ่งเข้ามาประมาณ2อาทิตย์สุดท้ายก็ต้องบอกว่าเข้ามาแล้วแบบทำให้เรารู้สึกดีมาก ว่า เฮ้ยอย่างน้อยเรามีเพื่อนเพื่อนก็คอยพูดคุยกันมีปัญหาอะไรแบบนี้ก็แชร์กันนะครับขอบคุณเป้กับมาร์คด้วยนะครับเพื่อนร่วมงานในครั้งนี้ แล้วก็สุดท้ายสิ่งที่อยากฝากถึงกับรุ่นน้องรุ่นต่อๆไป หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนก็แล้วแต่รุ่นพี่ก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาฝึกงานหรือว่ามาทำงานที่บริษัทไซเทคอะไรแบบนี้นะครับ ก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดของการเข้ามาที่นี่คือการที่เราเรียนรู้ที่จะใช้สิ่งที่มีอยู่ทำยังไงให้เกิดประโยชน์กับองค์กรที่เราอยู่ให้มากที่สุด ไม่ว่าจะ มีความรู้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่า คุณอยากจะ เอามันออกมาเพื่อพัฒนาสิ่งที่อยู่หรือเปล่า ต่อให้คุณมีความรู้มาก แต่คุณไม่พัฒนาองค์กรไม่พัฒนาสิ่งที่คุณกำลัง ให้ประโยชน์กับคุณนะตรงนั้น มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องใช้ความรู้ที่คุณมีอยู่พัฒนาสิ่งที่ คุณ ได้รับจากเขามา ได้มากน้อยเท่าไหร่ก็คือส่งต่อไปให้มากเท่านั้นนะครับ ก็ฝากรุ่นน้องรุ่นต่อๆไปไม่ว่างานจะหนักจะมากน้อยแค่ไหนไม่ว่าน้องจะเก่งมากน้อยแค่ไหนขอให้แค่กล้าเข้ามานั้นเท่ากับว่าน้องชนะใจตัวเองแล้วขอบคุณครับ